สวัสดีเพื่อน YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์ วันนี้ผมจะมานำเรียน เกี่ยวกับเรื่อง ประปา รั่วใต้ดินนะฮะ รั่วใต้ดิน เราจะซ่อมแซมยังไง นะ จนมาถึงตำแหน่งของห้องน้ำ ถ้าเผื่อรั่วใต้ดินโดยโดยโดยเราไม่ทราบสาเหตุ เมนฝังอยู่ใต้พื้นบ้านก็ดี รุ่นก่อนๆใช้ท่อเหล็กเดินกันจะผุรั่วยังไงก็ก็ดี ดินทรุดท่อหักอะไรก็ดีเนี่ยนะผมก็นำเรียนว่า ขั้นแรกเราต้องแก้โดยการว่า เราต้องหาตำแหน่งของท่อห้องน้ำก่อน นะ ว่าห้องน้ำที่เราใช้เนี่ยตำแหน่งน้ำเข้าเนี่ยอยู่ด้านไหน เอ่อบางคนไม่เข้าใจไปรื้อ ห้องน้ำพังหมดเลย ซ่อมทีก็เป็นหมื่นๆนะ เราก็จะดูตำแหน่งก๊อก ตำแหน่งก๊อก ตำแหน่งชักโครกก็จะติดตามกำแพงอะไรก็แล้วแต่ เราค่อยๆหาตำแหน่งนี้ดู หาตำแหน่งได้โดยวิธีไหน เราจะสกัด นอกผิวของกระเบื้องตรงฝั่งฝั่งที่ฉาบปูนด้านนอกก็ดี ด้านข้างในบ้านก็ดีเราค่อยๆเซาะดูว่าตำแหน่งท่อเนี่ยมัน เขาจะ ตำแหน่งลงมาเนี่ยจะอยู่ด้านล่าง เราต้องหาตำแหน่งให้เจอว่า น้ำประปาเข้าช่วงไหน โดยข้างในเราจะไม่ยุ่งเลยเพราะเราปูกระเบื้องเรารื้อเนี่ยกระเบื้องมันก็หมดรุ่นไปแล้วเราก็ต้องหาซ่อมแซมก็ดูไม่สวย ค่อยๆเซาะหาตำแหน่งท่อ มันจะอยู่ช่วงล่างเนี่ย ช่วงล่างของขอบ ข้างนอกในห้องอะไรแล้วแต่เนี่ยเราหาตำแหน่งดูนะฮะ หาดูว่ามัน เราจะแก้ไขได้ยังไง เพราะเวลาน้ำรั่วเนี่ย น้ำมาถึงมันก็รั่วกำลังมันไม่ขึ้นชั้นบนชั้นล่างก็ไม่มีเราก็หาตำแหน่งชั้นบนอีกว่าตำแหน่งชั้นบนนี่มันร่วมกับชั้นล่างตรงไหน ซึ่งถ้าเกิดเราหาเจอแล้วมันไม่ใช่เรื่องยากเลย เราเดินเมนมาใหม่เลยนะ เข้ามาเลี้ยงท่อที่ที่ผมนำเรียนเนี่ยว่าเราสกัดหาตำแหน่งตีนล่างดู ถ้าเผื่อเราสุ่มไม่เจอก็หาตำแหน่งใหม่ ก็ต้องเจอตำแหน่งที่น้ำมันขึ้น นะเราก็จะเราก็จะตัดตัวนั้นทิ้งแล้วก็จ้ำเลย นะจ้ำเลยนะจ้ำเลย จำดูว่าเราจำจุดเนี้ย มิเตอร์น้ำเดินอยู่เปล่ายังเดินอยู่เปล่าเวลาเราปิดน้ำอะไรก็แต่ เข้ามาเลี้ยงเข้ามาเลี้ยงน้ำห้องนี้ได้หรือเปล่าไปถึงชั้นบนหรือเปล่า ถ้าเผื่อเราหาจนสุดวิธีแล้วปรากฏว่าเขาจำจากพื้นขึ้นมาเพราะบางบางบางกรณีเนี่ยพื้นห้องน้ำเขาเดินอยู่กลางพื้นเลยนะ เพราะการเดินกลางพื้นนี่มันจะง่าย ซ้ายขวาก็เดินกลางนี่เลย อันนี้จะหาตำแหน่งยาก เขาไม่ได้เดินขึ้นมาจากผนัง การเดินประปาจะมีสองวิธี คือเดินกับพื้นแล้วขึ้นมา กับเดินผนังเซาะไป การเดินผนังนี้จะยากกว่ามาก เพราะว่าโอกาสที่ ที่จะ แก้ไขอะไรเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีหรอก เพราะมันจะลอยอยู่กับผนัง ฝังมากับผนังเลาะมาเรื่อย แต่ส่วนใหญ่ช่างก็จะ ใช้เดินกับพื้นแล้วเจาะขึ้นนะ ส่วนใหญ่จะทำกันแบบนั้น ฉะนั้นเวลาตำแหน่งจากพื้นเนี่ยจะหายาก หายากเราจะทำยังไง เราก็จะหาตำแหน่งห้องน้ำชั้นบนก่อนให้ได้ว่าลงตรงไหนก่อน ดูจากฝ้านะฮะ เปิดฝ้าเป็นยิบซ้ำแล้วก็เปิดดูเลย ยิบซ้ำก็ต่อท่อสี่หุ่นมาลงตรงไหน อ่ะเรารู้ตำแหน่งหนึ่งแล้ว เรารู้แล้วอยู่ตรงนี้ตรงนี้ เราก็พอจะประเมินได้ว่าท่อ ท่อสี่หุ่นอันนี้ลงมาเลี้ยงชั้นล่างอยู่มุมไหน เราก็หาครับ หา หาเจอให้ได้ หาวิธีนี้เจอนะฮะ เราก็จะแก้ไขเรื่องน้ำรั่วได้ ได้ง่าย ไม่ ไม่ ไม่ถึงขั้นยากนะฮะ บางคนก็ ใจร้อนคือทุบกระเบื้องเดินใหม่หมดเลย ผมเห็นมาหลายหลังแล้ว ผมเสียดายกระเบื้องมาก เพราะกระเบื้องรุ่นเก่าเนี่ยมันสวย แล้วก็เขารักษาอย่างดี มีปัญหาเรื่องน้ำประปารั่ว หาสาเหตุไม่ได้ เพราะแนวตั้งของห้องน้ำเนี่ยโอกาสรั่วไม่มีหรอกครับ มันจะมีแนวล่างนะฮะ แนวล่างพื้นทรุดหรืออะไร เราหาตำแหน่งให้ได้แล้วเราเข้าจำ เข้าจำให้อยู่ ถึงจะเป็นในห้องโถงห้องอะไร ถ้าเผื่อเรามีวิธี ตัดท่อเข้าไป ฝังเฉพาะท่อไว้เลี้ยงเฉยๆเนี่ยก็ยังดูไม่น่าเกลียดอยู่ แต่งปูนใช้ใช้ ปูฉาบเรียบแต่งแผลก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่หรอกครับ เราไม่ต้องไปถึงขั้นรื้อกระเบื้อง แต่สุดท้ายอีกวิธีหนึ่งก็คือเราเราไม่รู้เราหมดปัญญาเราไม่ทราบว่ามันจะมาทางไหนน้ำชุดนี้ มันฝังได้ยังไง เพราะเราไม่ได้เห็นแปลนเขา เพราะแปลนประปาส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ทำกันไว้ ก็จะใช้วิธีเจาะ เจาะจากตำแหน่งเก่าเนี่ยนะ สมมติเรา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 หมดทางที่จะแก้ไขแล้วละ มันใช้เวลานานก็หาไม่เจอสักทีนะ ก็จะเจาะจากตำแหน่ง ตำแหน่งผนังห้องน้ำ ตอนนี้เป็นก๊อกตัวนี้เจาะออกไป เจาะ รูเดิมเลยฮะ เจาะรูเดิม เราก็ไปตั้งท่อสี่หุ่นข้างนอกใหม่ แต่งปูนซะ แล้วก็ไปรับน้ำเลี้ยง อ่า มันมี มีกี่จุด เราก็ แต่งข้างหลังฮะ การสกัดอย่าให้สะเทือนมากนะ เพราะความหนาของผนังปูนทั่วไปเนี่ยประมาณสิบ สิบ สิบถึงสิบสองเซนครึ่ง อย่าให้สกัดจนกระเบื้องข้างในเสียหายนะ เราก็เจาะต้องใช้ฝีมือความละเอียดในการเจาะก็ต้องมีเครื่องมือพอสมควร เราก็จะเจาะจุดเดิมเนี่ย แล้วก็ไปตั้งตำแหน่ง นะ ว่าเวลาท่อ ท่อรุ่นใหม่นี้ก็จะมีฝาเป็นสเตนเลสให้เรา เวลาแผลมันจะใหญ่หน่อยเราก็ไปครอบซะ มันก็ไม่เห็นนะ ครอบซะ เราก็จะขีดจุด เราก็จะแก้เฉพาะจุดนี้ ถึงแม้ตำแหน่งจะอยู่ข้างนอกเราก็แต่งด้วยปูนใช้ช่างฝีมือแต่งปูนใช้ทรายละเอียด แต่งใหม่แล้วก็มารับน้ำดีนะนี่ก็คือการการแก้ แก้ที่ว่าสุดทางที่เราไม่รู้จะแก้ตรงไหนแล้วเพราะเราไม่ทราบว่าน้ำขึ้นตรงกลางหรืออะไรถ้าเบอร์รื้อก็เสียหายหมดนะก็จะแก้โดยวิธีนี้แหละวิธีสุดท้ายนะฮะ แต่เราต้องหาตำแหน่งชั้นบนให้ได้ก่อนเพราะตำแหน่งชั้นบนจะไม่ค่อยเสียหรอกครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเสียเฉพาะด้านล่าง พื้นทรุดท่อหัก มาตอนหลังผมก็เลยแนะนำบ้านที่ใช้กันเนี่ยบอกว่า ให้เดินท่อบนคานเลย ตำแหน่งคานคุณไปเลี้ยงห้องน้ำนี่คุณเดินท่อบนคานเลยก่อนคุณจะเทคานนี่คุณฝังท่อเลย ติดกาว ดีพาร์ท ทนแรงดันน้ำ ให้เรียบร้อยให้ละเอียดที่สุดคุณฝังมาเลยฝังเป็นหกหุนเลยมามาโผล่กลางกลางคานเลยนะอยู่ตำแหน่งไหนแล้วคุณโผล่ไปเลย ท่อคุณไม่มีคำว่าทรุดหักหรืออะไร นะเราแก้วิธีนี้เลย นะเราก็ แนะนำให้ทำโดยวิธีนี้เลยนะ ก็จะเป็นการแก้ที่ที่ว่าดีที่สุดแล้ว ฉะนั้นผมก็นำเรียนสิ่ง เหล่านี้นะฮะ ให้เพื่อนๆได้ทราบว่าการแก้ห้องน้ำถ้าเผื่อเราใช้ความละเอียดความใจเย็นหน่อยค่อยๆแก้ ไม่ไม่ถึงขั้นเสียหายเยอะ หาตำแหน่งให้ได้ ว่าน้ำตัวนี้ไปประจบตรงไหน ถ้าเผื่อเราเห็นท่อขึ้นมาเลี้ยงเนี่ยโอ้โหจบเลยครับ อาจจะจบในวันนี้เลยก็ได้ เพราะเราเดินเมนมาเลี้ยงเลย ใช่ไหมฮะท่อเก่าเราตัดทิ้งไป แล้วก็เอาน้ำใหม่ขึ้นมาเลี้ยงเลย แล้วเราก็ แต่ถ้าเผื่อเราหาไม่เจอผมก็นำเรียนในสิ่งที่ว่าเราเจาะ หมดวิธีแล้วเราไม่ทราบว่าเขาขึ้นตรงกลางหรือไปทางไหนเนี่ย ก็เจาะผนัง เจาะจากด้านในออกไปเป็นจุดสำหรับฝัง ฝัง ที่จะใช้น้ำสงสี่หุนนะ เป็นท่อเกลียวทองเหลืองฝังเข้าไปจุดนี้แล้วเราได้จุดนึงแล้วไปต่อข้างนอกอีกจุดหนึ่ง มันก็จะได้จุดหนึ่ง เมื่อมันได้ครบตำแหน่งแล้วเนี่ยเราก็ เดินท่อหลังกำแพงนี่ก็ได้ แต่งด้วยปูนฉาบนี่เราแก้สุดวิธีแล้วนะฮะก็เอาใช้วิธีสุดท้ายอย่างที่ผมนำเรียนเนี่ย แต่ต้องใช้ช่างฝีมือนะใช้ให้ละเอียดหน่อยการใจเย็นการตัดต่อต้องละเอียด เราแต่งปูนให้เรียบร้อยทาสีทับก็จะไม่ไม่ไม่เห็นรอยโดยที่เราไม่ต้องไปรื้อกระเบื้อง ไม่ต้องไปรื้ออะไรทั้งอะไรทั้งสิ้นนะฮะกระเบื้องอยู่ในสภาพเดิม ยิ่งถ้าเผื่อผนังห้องน้ำส่วนใหญ่แล้วเป็นอยู่แนวทางเดินเนี่ย ยิ่งสะดวกใหญ่ เราก็จะดูว่าส่วนนี้ จะแก้ไขยังไง บาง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 แห่งเนี่ย คืออยู่ผนังอยู่อีกด้านหนึ่งแนวทางเดินทางน้ำก็อยู่ทางนี้หมดเลย แล้วก็สะดวกเลยแต่ถ้าเกิดไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งในห้องห้อง ที่เราใช้อยู่แยกมาเราก็ต้องใช้ความละเอียด บากท่อให้มาเจอกัน จะเลี้ยวเป็นฉากก็แล้วแต่ให้ซ่อนให้ได้ให้มาเจอกับท่อที่เราจะเดินไปส่งน้ำไปเนี่ยท่อใหม่เนี่ยนะฮะ แต่ก่อนที่เราจะทำวิธีนี้ก็ต้องให้หาท่อทางขึ้นให้ละเอียดก่อน ว่าว่าเราเจอไหมท่อที่มันขึ้นมาจากพื้นเนี่ย เราจะดูตำแหน่งท่อที่ที่เข้าบ้านด้านนอกให้พอพอรู้เราก็จะพอประเมินได้ว่าท่อน้ำดีเนี่ยมันเข้าทางไหน เราก็จะจะวิเคราะห์ได้ แล้วก็แก้ได้ถูกถูก ถูกตำแหน่ง ว่าความเสียหายก็จะน้อยลง นะผมก็เลยนำเรียนสิ่ง สิ่งเกี่ยวกับน้ำรั่วของบ้านเนี่ย มาให้เพื่อนได้ทราบนะฮะส่วนเมนเราเดินใหม่เลยครับ เมนเดินใหม่เลย เมนเราเดินเลาะบ้านเลาะอะไรก็แล้วแต่เดินใหม่เลยเนี่ยเดินไม่ต้องไปห่วงเมนเก่าเพราะเมนเก่าเราไม่ทราบมันรั่วยังไง สวัสดีครับเพื่อน YouTube ครับสวัสดีครับ